สวัสดีค่ะ ประตูเปิดอัตโนมัตินะคะ เราไม่ไปต้องไปจับมัน พี่แบบจะพามาเบิ่งร้านวันเนี้ย วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ ดอกไม้ก็บานแล้ว ดอกโพสกะ โพสกะ ดอกพันเล็กโพสกะ อันนี้ต้นมะกอกน้ำ ต้นโอลิเวีย ภาษาเดนมาร์กเขาเรียกต้นโอลิเวียนะจ๊ะ โอลิเวีย ร้านพี่แบม มื้อนี้มาเฮ็ดหยังร้าน มาติดโพสต์ มาติดไอ้นั่นเด้อจ้ะ มาติดเนี่ย ติดบอกใคร Tyve knæk ก็แปลว่าขโมยนั่นแหละจ้ะ บอกว่า ingen kontanter efter lukketid Ingen ก็แปลว่าบ่มี kontant ก็แปลว่าเงินสด Efter luk efter แปลว่าหลังจาก lukketid แปลว่าหลังจากร้านปิดแล้ว คือว่าบ่มีเงินเด้อจ้ะ เนี่ย ภาษาอังกฤษ ภาษาเดนมาร์ก อันนี้ภาษาเดนมาร์กนะคะ อันนี้ภาษาอังกฤษ คือติดไว้นะคะ ไม่ให้เนี่ย บ่ให้เขามาอ่านแล้ว บ่ให้เขาอยากงัดนะจ๊ะ เพราะว่ามันเสียหายเนาะ ถ้างัดมันได้ไหม มันไม่ได้อะไร มันก็เสียหายอยู่นะ เพราะว่าร้านทั้งร้านมันเป็นกระจกเนาะ เอาก้อนหินมาเฟี้ยงอย่างเงี้ย เราไม่ได้เสียหรอกจ้ะ ประกันเสีย แต่เงินเรานั่นแหละที่เราจ่ายไป เราก็ไม่อยากให้เกิดความเสียหายขึ้นมาอีกเนาะ เขามาเฮ็ดกระจกให้เนี่ยจ้ะ 450 โครน หมดไป 450 โครน ประกันก็จ่ายจ้า พี่แบมสิมาออกมาเว้านี่ล่ะว่า ประกันจ่ายบ่ เขาบ่ได้งัด โจรคนนี้ที่เขามางัดวันนั้นน่ะ เขาไม่ได้ มันบ่ได้ทุบอีหยังเสียหายเด้อจ้ะ มันก็ค่อยๆ งัดงัดเนี่ย เราต้องมาทาสีใหม่จ้ะ มาค่อยๆ งัดมาคนเดียวเนาะ ได้เงินไป 1,400 เงินทอน 1,400 ในร้านน่ะ อันพ่อใหญ่ลาดนั่งอยู่หั่น พ่อใหญ่ลาด เนี่ย กะพ่อใหญ่ลาดก็บอกว่า Hej skat แล้วเอิ้นเข้าไปอีหยังเนาะ แล้วบอกว่าให้เปิดอันนี้ เปิดไอ้กล่องคิดเงินไว้ เวลามันมาส่องมันสิฮู้ว่าบ่มี มันก็สิบ่มางัด ความเสียหายก็สิบ่เกิดขึ้นนะจ๊ะ ตำรวจเขาก็ พี่แบมไปแล้วเด้อจ้า เพราะว่าพ่อใหญ่ลาดเอิ้น เนี่ย ประตูก็จะเปิด ความเสียหายมันก็มีเนาะ ตำรวจเขาก็ไม่ทำงานให้เราหรอก เพราะว่าโจรเข้ามา เอ้า พ่อใหญ่ลาดปิดประตูเฮ็ดหยัง ข้อยบ่ได้เอากุญแจไป พ่อใหญ่นี่ก็บ้าเนาะ ร้านพี่แบมก็อยู่ในโกเก๋ด้วยจ้ะโกเก๋ก็แปลว่าถนนคนเดินนั่นแหละจ้ะวันนี้วันอาทิตย์เขาปิดทุกร้าน
Så kom ind, og så skal du hjælpe mig med det der nu.
Thank you thank you ค่ะ พ่อใหญ่ลาดเอิ่นเขามาด้วยจ้ะเพราะว่าเรา คนในบริษัทเราเขาซื้อแก้วคอร์ดเขาซื้อชั่วโมงนวด600โคน
Og så skal vi også op og have hævet kontanter til.
แต่ว่าในใบเขาเขียน 700 แล้วเขาลดให้เขา100โคนนะจ๊ะ พ่อใหญ่ลาดอารมณ์บ่ดีเลยบ่จบ แล้วไว้ท้องแล้วจ้ะเอางุดงิดง่ายเดี๋ยวเนี่ยเราเป็นตัว เป็นจ้ะเราเป็นงุดงิดง่าย เออาบ่ได้แล้วก็งุดงิดแต่ว่าเราก็บ่มีหยังดอก งุดงิดหลายก็เจอพี่แบมด่าแล้วก็จบจ้ะ เพราะพี่แบมบ่มักคนอารมณ์บ่ดีพี่แบมเป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลา พี่แบมเป็นคนอีจังซี่จ้ะบ่แม่น บ่มักคนหน้าบูดหน้างอบ่มักคนจ่มบ่มักคนนั่น พี่แบมเป็นคนมักจ่มอยู่เด้หากบ่แม่นคนถึงกับว่าต้องซีเรียสตลอดเวลาเฮ็ดให้คนรอบข้างเขาอารมณ์บ่ดีไปนำมาจ้ะ แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ วันที่6ขอให้ได้เปิดทีเถอะ เพราะว่ารัฐบาลให้มันก็ให้ไม่ได้เยอะเนาะ เงินทอนที่ว่า โจรมางัดนั่นน่ะจ้ะได้ไป1,400โคนประกันก็ให้หมดจ้ะประกันก็คืนถามว่าทำไมเราไม่บอกประกันว่า เงินเรามีในร้านเยอะแยะแฟนบ๋อมแบมไม่ให้พูดจ้ะไม่ให้โกงเขาจ้ะเท่าไหนก็เท่านั้นคนเดนมาร์กส่วนมาก น้อยที่จะไม่ซื่อตรงนะจ้ะคนเดนมาร์กเขาจะเป็นคนซื่อตรงเขาจะ ยึดมั่นถือมั่นในคำพูดคำสัจจะวาจาของเขาเขาถึงอยู่กันแบบมีความสุขด้วยจ้ะถึงเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกนะจ๊ะเพราะว่าคนเดนมาร์กเขาจะ พูดคำไหนคำนั้นหนึ่งพูดคำไหนคำนั้นสองถ้าสมมุติว่า สมมุตินะในยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าพี่แบมบอกว่าที่รักฉันจะไปหาเพื่อน ถ้าแกบอกว่าไปสิกลับเวลานี้เวลานี้นะ โอเคไปกลับมาต้องตรงต้องกลับตรงที่แกบอกแล้ววันหลังเวลาทะเลาะกันก็จะไม่มานั่งทะเลาะกันว่าเธอไปนู่นมานี่เพราะเขาอนุญาตเราแล้วจ้ะคือว่าคำพูดเนี่ยสำคัญที่สุดคนที่นี่เขายึดมั่นถือมั่นเนาะจ้ะเนาะ นั่นแหละจ้ะเราก็เลยมี1,400เราก็บอก1,400จ้ะจริงๆเราบอก2,000โคนก็ได้เนาะแต่เราไม่ทำจ้ะ นี่แหละจ้ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณที่ติดตามและรับชมพี่บอมแบมชีวิตพี่บอมแบมเด้อจ้าเดี๋ยวพี่แบมสิมาเว้ารายละเอียดว่าอยู่เดนมาร์กมีความสุขบ่เฮ็ดงานอีหยัง เฮ็ดจังไดไปจังไดมาจังไดจังไดมาอยู่เดนมาร์ก แต่ถามว่าให้มาเว้าเรื่องเซาะแซะผู้นั้นพี่แบมเฮ็ดเว้าบ่เป็นดอกจ้าเพราะว่าพี่แบมบ่ค่อยยุ่งกับผู้ใดเนาะ จั่งเฮาบ่มาชอบไผ เฮาก็บ่ยุ่งไปเลยจั่งซี้ เฮาก็บ่ต้องมานั่งเว้าเขาว่าคนนั้นคนนี้เป็นจั่งซี้ คนนี้เป็นจั่งซั้น มันเรื่องของเขาเนาะจ้า แต่ว่าพี่แบมสิพามาเบิ่งชีวิตประจำวัน พี่แบมเฮ็ดหยัง พาไปกินหยัง ชีวิตเจออะไรมาบ้างนะจ้า ถ้าผู้ใดติดตามพี่แบมก็สิฮู้เด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า เณรน้อยบิณฑบาตแล้วจ้า หวยออกอิหยังน้องวดนี้น้อ เซยไปหัวแล้วเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ